สองถุงนะสองถุง
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้อยมาทำอะไรคะ
น้อยจะมาปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นหมากถวายเจ้าที่เจ้า
เจ้าที่ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ตรงหน้าหมู่บ้านนี่เนาะ
ปลูกด้วยหมากถวายพระพรหมด้วย พี่น้อย
แล้วเรามีวิธีการปลูก
น้องน้องกี่ถุงนะน้องสามเนาะ
ของติ่มสาม
สามสี่
แต่ดินสวยมากเลย
สี่
ปุ๋ยสวยมากเลยนะคะ
ดินสวย เดี๋ยวพี่น้อย
กระถางเมื่อกี้ซื้อกระถางมานี่ด้วยเหรอ อันนี้ใบเท่าไหร่อ่ะ
ไปเจ็ดสิบ
แพงนะ
ที่ที่นั้นมันขายให้พี่น้อยหกสิบห้าบาทเจ้านั้นมันไม่ยอม
เนี่ยดินสวยนะคะ
สวยเนาะ
เดี๋ยวเรามาวิ
มันต้องไซส์ไซส์สองถุง
ใช้วิธีการมาดูการปลูกนะคะ ต้นไม้ของนี่นะคะ ก็จะจะมาปลูกดินกันปลูกต้นไม้ไม่ใช่ปลูกดิน <laughs> ว่าจะว่าวิธี
กระถางมัน กระถางมันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวจะขอพ่อหลวงเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยไปขอพ่อหลวงนะสักสักสักนั่น
เจ้าขอดิเพราะว่ามันถ้าเราถ้าน้องติ๋มไปซื้อน้องติ๋มต้องเป็นซื้อม้วนใหญ่อะ
อืม
เข้าใจไหมต้องซื้อ
เนี่ยจะเอากากมะพร้าวใส่ท้ายรถไปด้วยอีก
จับได้ค่ะ
นะแล้วจะเอาอะไรต้นอะไรลงนะพี่น้อย
ก็หมากนั่นไงต้นหมาก
เอาต้นหมากใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาต้นหมากมาก่อน ไหนต้นไหนต้นหมากพี่
เนี่ย
นี่นะคะ กระถางนี่เราก็จะลงต้นหมากนะคะ เนี่ยเขาเรียกต้นหมากนะ หมากที่ไม่ใช่ว่าหมากที่เขากินหมากนะไม่ใช่นะ
หมากสวยอะค่ะ
อันนี้ต้นหมากอะไรนะไว้สำหรับปลูกเจ้าที่นะถวายเจ้าที่เจ้าทางค่ะ เอาใส่กี่ต้น
ใส่สองต้นข้างละสองต้นเนาะเนาะกระถางมันใหญ่เนาะ
ใส่สองต้นเนาะ ใช่
ความตั้งใจของพี่น้อยนะนางกวักไป
เอาเอาต่อคลิป
อ่ะอ่ะ
นี่นะคะ กับพี่น้อยวรินทร์จาเรือนนะคะ เจ้าของร้านผัดไทยนะคะ ผัดพี่น้อยผัดไทยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกนะคะ
มาถนนคนเดินนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกนะคะ ต้น
ต้นหมาก
หมากนะคะ ถวายตรงลานพระพรหมนี่นะคะลานใช่นะ ตรงลานพระพรหมนี่นะคะ นี่นะคะ สวยเนาะพอใส่อย่างนี้แบบมันดูสวยมาก
เนาะขึ้นเลยเนาะ แต่มันก็จะต้น
โอ้ยเดี๋ยวติมจะไปซื้อมาบ้างไว้มั่งดีกว่า เพราะต้นหมากพี่น้อยให้ไปมันอยู่ในกระถางน้อยๆเห็นก่อน
ใช่ไหม
ถ้าเป็นคนปลูกดีๆนี่จะสวยนะเนาะ
เนี่ยมัน มันที่จริงมันจะต้องโตแล้วนะแต่ดินมันไม่ถึงไง
ใช่ไหมอ๋อติมนี้ต้องเปลี่ยนดินใหม่
อืม น้องรถน้องรถพี่น้อยไปเอาเลย
ของใครนะนี่บ้านใคร
น้องรถน้องรถ
รจนาใช่ไหม
เออรถเป็นไงพี่น้อยไปเอาเลยพี่น้อย อันนี้
แล้วก็โรยด้วยไข่นะคะ เมื่อใส่ดินเสร็จแล้ว ดินนี่ไปซื้อมาเป็นถุงเนาะเขาจะ
จ้ะเขาผสมมาให้
ผสมสำเร็จเรียบร้อยนะคะกลิ่นขี้วัวหรืออะไรเหม็นๆเนี่ย
จ้ะ กินนะเนี่ย
แล้วกลิ่นไข่ใช่ไหม
เออกินไข่ที่มันแตก
นะคะ หืมกลิ่นไม่ใช่เบานะคะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็หายแล้ว
ทีนี้ก็ไปซื้อดินเนาะดินที่เขามีผสมเรียบร้อยนะคะ มีอัตราส่วน ผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาต้นไม้ลงไปนะคะ ลงไปเสร็จแล้ว ปลูกเสร็จสับแล้วใส่ต้นไม้เสร็จแล้วก็ใส่ด้วยเปลือกไข่นะคะ
แก้อันไอกันแมลงค่ะกันแมลง
นี่นะคะเปลือกไข่นี่กันกันแมลงใช่ไหม
อืมกันแมลงมารบกวน
กันอะไรบ้างหืมกลิ่นมาอย่างแรงเลย <laughs> จริงไข่มันต้องนั่นก่อนไม่ใช่เหรอ
กันแมลงมารบกวน ก็มันมันแตกน่ะเดี๋ยวพี่น้อย ไม่พี่น้อยต้องตากไง
ไข่มันต้องแห้งก่อนนะ
ไม่มีเวลาตากเดี๋ยวนี้มันโดนแดดมันก็แห้ง
ใช่โดนแดดแป๊บเดียวก็แห้งนี่นะคะปลูกสำเร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม
ปลูกต้นหมากนะคะ
ค้างอันนี้ค้างอันนี้
นี่ก็
อุ้ยเราจะยกกันไหวไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
ไว้สิคะ เดี๋ยวเราจะมายกต้น ไปนายกไปไว้ไหน
ไว้หน้านี่นะคะหน้าใกล้ๆกับเจ้าที่
เดี๋ยวเราจะยก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อยรดน้ำก่อน
อืมกิน สวัสดีนะคะ นี่ก็ เรามาปลูกต้นไม้กันนะคะ อันนี้จิมก็อยู่นี่นะคะ ปลูกต้นไม้นะ
ไหวพระพรหมด้วย พี่น้อย
เดี๋ยวเราไม่วิธี แต่ดินสวยมากเลย
สี่
ปุ๋ยสวยมากเลยนะคะ
สวย เดี๋ยวพี่น้อย
กระถางเมื่อกี้ซื้อกระถางมานี่ด้วยเหรอ
บาทเจ้านั้นมันไม่ยอม
เนี่ยดินสวยนะคะ
สวยเนาะ
เดี๋ยวเรามาวิ
มันต้องใช้ใช้สองถุง
ใช้วิธีการมาดูการปลูกนะคะ ต้นไม้นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกนะคะ
มาถนนคนเดินนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกนะคะ ต้น
ต้นหมาก
หมากนะคะ ถวายตรงรานพระพรหมนี่นะคะ รานใช่นะนะคะ สวยเนาะพอใส่อย่างนี้แบบมันดูสวยมาก
เนาะขึ้นเลยเนาะ แต่มันก็จะต้น
โอ้ยเดี๋ยวติมจะไปซื้อมาบ้างไว้มั่งดีกว่า เพราะต้นหมากพี่น้อยให้ไปมันอยู่ในกระถางน้อยๆเห็นก่อน
ใช่ไหม
ถ้าเป็นคนปลูกดีๆนี่จะสวยนะเนาะ
เนี่ยมา มันที่จริงมันจะต้องโตแล้วนะแต่ดินมันไม่ถึงไง
ใช่ไหมอ๋อติมนี้ต้องเปลี่ยนดินใหม่
อืม น้องรถน้องรถพี่น้อยไปเอาเลย
ของใครนะนี่บ้านใคร
น้องรถน้องรถเออรถไปไหนพี่น้อยไปเอาเลยพี่น้อย
รจนาใช่ไหม
อันนี้
แล้วก็โรยด้วยไข่นะคะ เมื่อใส่ดินเสร็จแล้ว ดินนี่ไปซื้อมาเป็นถุงเนาะเขาจะ
จ้ะเขาผสมมาให้
ผสมสำเร็จเรียบร้อยนะคะกลิ่นขี้วัวหรืออะไรเหม็นๆเนี่ย
จ้ะ กินไหมเนี่ย
แล้วกลิ่นไข่ใช่ไหม
อ่ากินไข่ที่มันแตก
นะคะ หืมกลิ่นไม่ใช่เบานะคะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็หายแล้ว
ทีนี้ก็ไปซื้อดินผสมเรียบร้อยนะคะ มีอัตราส่วน ผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาต้นไม้ลงไปนะคะ ลงไปเสร็จแล้ว ปลูกเสร็จสับแล้วใส่ต้นไม้เสร็จแล้วก็ใส่ด้วยเปลือกไข่นะคะ
แก้อันไอกันแมลงค่ะกันแมลง
นี่นะคะเปลือกไข่นี่กันกันแมลงใช่ไหม
อืมกันแมลงมารบกวน
กันอะไรบ้างหืมกลิ่นมาอย่างแรงเลย <laughs> จริงไข่มันต้องนั่นก่อนไม่ใช่เหรอ
กันแมลงมารบกวน ก็มันมันแตกน่ะเดี๋ยวพี่น้อย ไม่พี่น้อยต้องตากไง
ไข่มันต้องแห้งก่อนนะ
ไม่มีเวลาตากเดี๋ยวนี้มันโดนแดดมันก็แห้ง
ใช่โดนแดดแป๊บเดียวก็แห้งนี่นะคะปลูกสำเร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม
ปลูกต้นหมากนะคะ
ค้างอันนี้ค้างอันนี้
นี่ก็
อุ้ยเราจะยกกันไหวไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
ไว้สิคะ เดี๋ยวเราจะมายกต้น ไปต้นไม้นะ ของนี่นะคะก็จะจะมาปลูกดินกันปลูกต้นไม้ไม่ใช่ปลูกดิน <laughs> ว่าจะว่าวิธี
กระถางมัน กระถางมันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวจะขอพ่อหลวงเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยไปขอพ่อหลวงนะสักสักสักนั่น
เจ้าขอดิเพราะว่ามันถ้ารันถ้าน้องติ๋มไปซื้อน้องติ๋มต้องเป็นซื้อม้วนใหญ่อะ
อืม
เข้าใจไหมต้องซื้อ
เนี่ยจะเอากากมะพร้าวใส่ท้ายรถไปด้วยอีก
จากได้ค่ะ
นะ ไหนต้นไหนต้นหมากพี่
เนี่ย
นี่นะคะ กระถางนี่เราก็จะลงต้นหมากนะคะ เนี่ยเขาเรียกต้นหมากนะ หมากที่ไม่ใช่ว่าหมากที่เขากินหมากนะไม่ใช่นะ
หมากสวยอะค่ะ
อันนี้ต้นหมากอะไรนะไว้สำหรับปลูกเจ้าที่นะถวายเจ้าที่เจ้าทาง เอาใส่กี่ต้น
ใส่สองต้นค่ะข้างละสองต้นเนาะเนาะกระถางมันใหญ่เนาะ
ใส่สองต้นเนาะ ใช่
ความตั้งใจของพี่น้อยไงนางกวักปะ
เอาเอา